สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งวันนะครับ ก็วันนี้เป็น วันจันทร์ที่ 31 มกราคมนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร ได้เห็นคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็แสดงว่า ผม ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ยังไม่ได้ตายหายจากกันไปไหน ก็ เมื่อคืนครับ เมื่อคืนพอดีว่าเมื่อคืนได้ลองหัดเป่า saxophone ดูอะไรเงี้ย ก็แบบว่า ก็ตอนแรกอะเดิมทีเลยอะคือแบบว่า คือเป่าเท่าไหร่ก็แบบเป่าไม่ได้สักที คือ ไอ้ที่เป่าไม่ได้คือแบบ คือเวลาเป่าเนี่ยคือแบบลมมันออกมาจากด้านข้างของ ปากเนี่ยเวลาเม้มปากไป แล้วก็เป่ามาด้านข้างอะไรเงี้ย คือแบบว่ามัน ลมมันออก แล้วทีนี้แบบเวลาเราไล่โน้ตอะไรเงี้ย คือแบบว่า คือมันยังไม่ใช่อ่ะ อ่ะฮะ มันยังไม่ใช่ คือมันโดเรมีอะไรเงี้ย แล้วมันแบบว่า เอ๊ะ หรือว่าทำไม หรือว่าเราเป่าไม่เป็น หรือว่าเรากดไม่ถูกอะไรเงี้ย ก็ทีนี้แบบว่า เมื่อคืนก็เลยไปเข้า YouTube มา ไปดูวิธี how to play เกี่ยวกับเป่า saxophone อะไรเงี้ย คือมัน ไอ้ที่ตัวเป่าเขาเรียกว่า mouthpiece ซึ่งแบบว่า ไอ้ saxophone เนี่ยคือมันเป็น เครื่องเป่าลมไม้อ่ะฮะ ก็มันก็จะมีวิธีการคาบ อ่ะฮะ หรือการเป่าคนละแบบกับพวกขลุ่ยพวก นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่ะฮะ ก็เลยบอกว่าโอเค ลองดู ดูไปดูมาก็ เฮ้ย ใช่เลย คือมันจะสอนวิธีการ วางลิ้น ซึ่งวิธีการวางลิ้นของการเป่า saxophone ก็คือว่าเมื่อก่อนเวลาจะเป่าอ่ะ มันต้องเม้มปาก แล้วก็คาบไว้ ตรงนี้ คาบไว้ แล้วนี้ไอตอนที่เราคาบอ่ะ ลองนึกดูซิว่าแบบ เราอ่ะ ลิ้นเราอยู่ตรงไหน ลิ้นเราคือ ทุกคนอ่ะ คือลิ้นมันจะกระดกขึ้น เพราะว่าเพื่อไม่ให้ลิ้นอ่ะ ไปโดนริมฝีปาก ดังนั้นเนี่ยเวลาพอเราเป่าลมออกมาอะไรเงี้ย มันก็เลยจะมา มันจะมีลิ้นเป็นตัวกรองอีกที มันจะทำให้ลมอ่ะมันออกด้านข้าง เพราะเวลาลิ้นมันปุ๊บ ตัวเนี้ยปุ๊บพอลมเข้ามาปุ๊บมันก็ พุ่งออกมาข้างๆอะไรเงี้ย คือมันก็จะไม่ได้ มันจะไม่ได้ลมที่แบบมีพลังอะไรเงี้ย เขาเลยสอนให้แบบว่า วางลิ้น ให้เต็มบริเวณริมฝีปากด้านล่าง แล้วเอาลิ้นลงมาแล้วก็เนี่ย แล้วก็เอาเมาส์พีชแหย่เข้าไป แล้วก็เม้ม อันนี้ไม่ใช่แบบลิ้นมันไม่ได้โดน mouthpiece นะคือแบบว่า เราจะใช้ริมฝีปากโดนแต่คือที่อยากจะบอกคือเราจะใช้ลิ้น เราจะไม่ให้ลิ้นไปขวางทางลม แล้วก็ปิดหุบปากเนี่ย แล้วก็เป่า มันก็จะได้แบบ โอเคเลยมันก็จะได้ลมที่เราต้องการ ทีนี้แบบว่าเราก็โอเคพอเรื่อง การเป่าเนี่ยโดยใช้ mouthpiece เนี่ยคือโอเคเราได้ละผ่านละทีนี้ขั้นต่อไปคือไอ้นิ้วกดนะสิ คือตอนแรกคือแบบ ก็ดูจากใน ผมไปซื้อไอ้ VCD มา3แผ่น กับหนังสือก็แบบว่า ก็ลองจับจับกดกดดูอะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ฮะมันก็เลยแบบว่าเฮ้ย คือมันต้องจับบนและล่างไงไอ้ด้านล่างนี่คือมันโอเคละแต่ไอ้ข้างบนเนี่ยสิเวลากดนิ้วนี่คือเอ๊ะทำไมเสียงมันเพี้ยนๆมันไม่ต่อเนื่องจากข้างล่างเลยอะไรเงี้ยก็เฮ้ย กดผิดป่าวะนี่แบบว่าลองมาเอา saxophone มานั่งดูแล้วก็บอกว่าเฮ้ย เอ๊ะมันก็มีปุ่มนี้ปุ่มนี้ปุ่มนั้นอยู่อะอะไรเงี้ยก็ลองกดเปลี่ยนนิ้วดูบ้างอะไรเงี้ยก็เฮ้ยแบบว่า เฮ้ยใช้ได้เว้ยอ๋อแสดงว่าที่เรากดผ่านมาตั้งนานนั่นคือแบบว่าเรากดผิดนี่หว่า <laughs> กดผิด <laughs> ทีนี้ก็แบบว่าก็กดถูกละ โอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูแล้วกันก็ประมาณแบบว่าอาจจะไม่ค่อย คือเรื่องของเรื่องคือตอนนี้ยังไม่ผ่านขั้นเบสิกไง แต่ก็ โอเคเพื่อ <laughs> ทดสอบดูเฉยๆนะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาลองเป่าให้ฟังดูแล้วกันโอเคครับ